สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมสำหรับวันนี้ วันที่ 21 ธันวาคมนะครับ ได้เวลากู้ตุ้มจ้า ไปครับผมไปกู้ตุ้มกันครับ ดูครับวันนี้จะหมาไม่เอ่ยเอาอาหารไปเตรียมใส่พร้อมหมดแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ ไป น้ำมันหมด เอาละทำการเติมน้ำมันกันนะครับผมน้ำมันหมดจ้า <laughs> โอเคครับ บายต่อครับผม ครับไปต่อกันเลยครับผม โอเคจ้าลงจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ลูกที่หนึ่ง
ก็ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะ ไม่ใหญ่ว่าไม่คลุกเลย
นี่ครับลูกแรกนะครับผมขึ้นแล้วจ้า
ไม่คลุกไม่คลุกเลย
มาจ้าลูกที่หนึ่งขึ้นแล้วนะครับ
ตัวมันเริ่มเล็กแล้วว่าปลา มันเคยมีใหญ่ๆนะ
ตัวเริ่มเล็กเลยไง มันเป็น พื้นที่กันแล้วมั้งบ้า ก็เอาเรื่องอยู่ลูกแรกพอได้นะครับ
ตัวไม่ใหญ่
พอได้ครับพอได้ครับผม โอเค ทำการใส่อาหารแล้วลงต่อเลยนะครับ สำหรับลูกแรก
ลงเหรอ
ทำการใส่อาหารอยู่นะครับผม โอเคทำการมัดปากก็ลงต่อนะครับเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม ก็ทำการลงต่อไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม สำหรับลูกแรกวันนี้ก็โอเคนะครับ พอได้เลยครับ ไป เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม โอเคจ้าไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม ไป ดูครับลูกที่สองจะหมานไม่หมานเอ่ย ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ อ้าวลูกที่สองเตรียมตัวลงจอดจ้า ครับลูกที่สองลงจอดครับผม เรียบร้อยนะครับ
ไอ้จังไรเนี่ยสองตัวเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเตะ
เรียบร้อยครับโดนขโมยปลาอีกแล้ว ลูกที่สองนะครับผม
งามันถ่างกันนะ
ลง
นะ นะ งาพ่อไม่ได้ถ่างอย่างเงี้ย
ทางงาเอาปลาไง
มันเปิดนี่แน่เนี่ย
แต่มือจับแล้วมั้งมือใส่ไม่โดนนะ โอเคครับเดี๋ยวก็ทำการใส่อาหารแล้วก็ย้ายเลยครับผม เดี๋ยวไปต่อกับลูกที่สามนะครับมิจฉาชีพเนาะมีทั้งบนบกและทั้งในน้ำนะครับผม
มันต้องให้มันต้อง
โอเคครับเดี๋ยวทำการย้ายก่อนนะครับผมแล้วไปต่อลูกที่สามนะครับ นี่ครับลูกที่สามนะครับผมลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
มันปลาหรือกุ้งมันตอกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลูกปลาเปล่า มาดูกันครับลูกนี้ จะมีตัวไหมเอ่ย
แล้วเดี๋ยวกู้ลูกสำคัญอีกสักสองลูก นี่
น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย
ขึ้นหน่อย
ขึ้นหน่อยนึงไง มาแล้ว
ขนาดลูกใหม่นึง
โชว์ยังพอได้ไง มาแล้วครับลูกที่สามนะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อย เสียงตัวดีดน่าจะดีนะครับ มาเริ่มเข้าดีแล้วนะครับผม โอ้โห นี่ขนาดลูกใหม่โอ้โห
น้ำใส่ที่
ลูกที่สามเอาเรื่องครับเดี๋ยวแป๊บนึงเอาน้ำใส่ก่อนนะครับผม ทำการใส่อาหารลูกที่สามก่อนนะครับผม ลูกที่สามเต็มลำเรือเลยครับ โอเคไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผม ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผม อุ้ย สามลูกนี่เอาเรื่องนะครับผม โอเคลูกที่สี่ลงจอดครับผม ลูกที่สี่ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้ยปลาแน่นเรือจัดนะครับต้องเอาน้ำใส่เรือไว้เลยผม ต้องคอยวิทน้ำให้น้องปลาเรื่อยนะครับผม เอามาแล้วลูกที่สี่ขึ้นแล้วครับผม
เหมือนมีกด
มันมีกดไง
คล้าย
โอ้ย เอาอีกแล้ว ลูกนี้เต็มลำอีกแล้วครับผมลูกที่สี่ โอเคครับเดี๋ยวขอใส่น้ำก่อนนะครับเดี๋ยวทำการใส่อาหารนะครับผม ทำการใส่อาหารลูกที่สี่ก่อนนะครับผมแต่ไปต่อกับลูกที่ห้านะครับ แน่นลำไปหมดแล้วครับผม ผมไม่มีที่จะนั่งแล้วนะครับ โอเคทำการมัดปากกันลงต่อเลยนะครับลูกที่สี่ไปต่อกันลูกที่ห้านะครับผม โอเคครับลูกที่5ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ลูกที่5กำลังปลดหลักอยู่นะครับผม
เชือกหลุดไป มันหลุดได้ไงวะ
ใครมาล่อวะ มาแล้วครับลูกที่5ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นั่นเรือไปหมดแล้วครับ
ลูกออกไป แต่มันเหมือนมือหลุดมือฉก
ตกเข้าไป โอเคครับ ลูกที่5ไม่เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้5ลูกนะครับผม เต็มลำจ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า โอเคจ้าจบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้เต็มลำครับผมเต็มลำเรือ โอเค จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตัวที่สวยจังเลยครับผม โอเคกลับบ้านได้จ้า ไป